อือหือ เหมือนแป้งมันสุกก่อนเลย สงสัยจะทำพลาด หยอดกะทิลงไป เสร็จแล้วน่ากินมากๆเลย ห่อหมกปลากระพง เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันนะครับ นี่คือช่องครัวคุณวิรัต สวัสดีครับ พบกับช่องครัวคุณวิรัตนะครับ วันนี้จะมาทำห่อหมกปลากระพง เดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันครับ วันนี้ใช้กะทิกล่อง น้ำปลา พริกแดงจินดาหั่นซอยนะครับ น้ำตาลมะพร้าว ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็ปลากระพง นี่เนื้อปลากระพงก็จะเป็นแบบนี้เลย สับเอา แล้วก็จะมีใบมะกรูดซอยด้วยนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นใบยอ ใบโหระพา ก็ใช้ประมาณนี้นะ แล้วก็พริกแกงเผ็ด อันนี้ซื้อเอานะครับ ไม่ได้ตำเอง แล้วก็นำปลากระพง จะลงไปโขลกกับพริกแกงนะครับ ใส่ลงไปเลย โขลกให้เข้ากันเลยนะ วันนี้เราใช้เนื้อปลากระพงประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย กรัมนะครับ หนึ่งตัว หั่นแล่ แล้วก็เอาเนื้อออกมาสับๆ ถ้าเนื้อมันเข้ากันนี่ให้เราดูโหติดเลย ติดครกแบบนี้นะ เนี่ยมันเข้ากันมันเหนียวดีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาผสม เราก็จะใส่น้ำปลาลงไป น้ำตาล แล้วก็ในส่วนของกะทินะครับ ค่อยๆเติมนะครับกะทิ เราจะไม่เติมทีเดียว ส่วนผสมคนให้เข้ากันเลยนะ จะได้เนื้อประมาณนี้ แล้วเราก็เติมกะทิลงไปอีก เราจะไม่เติมทีเดียวนะครับ แล้วเราก็คนคนให้มันเข้ากันเลยนะ ส่วนผสม เติมส่วนที่เหลือลงไป คนให้เข้ากันอีก เราก็จะได้ส่วนผสมที่เป็นเนื้อแบบนี้เลย เข้ากันดีแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่ลงไป วันนี้ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ลักษณะก็จะได้ประมาณนี้ครับ เหนียวข้นประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็มาทำกระทง อันนี้เราใช้จานรองเพื่อจะทำเป็นกระทงนะ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ทำไปหลายๆอันนะครับ ตัดไปหลายๆอัน เห็นไหมครับ แนวขวาง ก็ทำเป็นแนวขวางกัน แล้วก็ห่อแบบนี้เลย ในส่วนของไม้กัดเนี่ย พ่อใช้เป็น เอ่อ ไม้จิ้มฟันนะ เอามาหั่นครึ่ง แล้วก็กัดแบบนี้ให้ได้สี่ด้านเลยนะจ๊ะ ไม่ยาก ไม่ยาก นี่ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราก็ไปใส่ห่อหมกกัน เราก็ใส่ใบยอลงไปเลย รองก้นไว้ก่อนนะ แล้วก็เติมห่อหมกที่เราผสมเรียบร้อยแล้ว เนื้อละเอียดเชียว อันนี้แบบกระทงใหญ่เลยนะเนี่ย ก็ขอใส่เป็นใบโหระพาอีก อ่าเอาละ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการนึ่งกันนะครับเราตั้งน้ำให้เดือดนะครับ อันนี้พ่อก็จะใส่ตะไคร้ข่าลงไปนะครับ เพื่อให้มีกลิ่นหอมสักนิดนึง เราให้น้ำเดือดก่อนนะ พอน้ำเราเดือดแล้ว เดี๋ยวเราก็เอาซึ้งนึ่งลงไปเลย นี่วางห่อหมกให้ดีเลย วันนี้พ่อเป็นกระทงใหญ่ก็ได้ประมาณ ห้ากระทง ปิดฝานึ่งไว้ ยี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของกะทิราดหน้ากัน ตั้งไฟให้เดือดเคี่ยวไปเลยนะเราก็จะผสมแป้งข้าวโพดลงไป อันนี้พ่อผิดพลาดนิดหน่อย มันจริงพ่อต้องใส่น้ำลงไปนะ เนี่ยมันจะจะสุกก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปกรองที่หลังเอา เอาละ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห่อหมกกัน ครบ ยี่สิบ นาทีแล้วเปิดมา โอ้โห ใช้ได้เลย เราก็จะมาตกแต่งหน้ากันนะครับ อร่อยมากๆเลยนะ ลองทำทานดูนะครับ อ่า เราก็หยอดกะทิลงไป นี่ ตกแต่งด้วยใบมะกรูด แล้วก็พริกแดงจินดา ส่วนปกติก็จะใช้พริกชี้ฟ้าแหละ แต่พ่อใช้พริกแดงจินดาเอามาหั่นซอย เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลองไปทำตามกันนะครับผม ไปแล้ว